ใครเป็นอยู่บ้างคะทำงานประจำแต่ไม่เคยรักตัวเองเลยค่ะ ไม่เคยห่วงตัวเองเลยค่ะยาดานะคะ อดีตพนักงานประจำเนาะเลยอยากจะมาบอกกับทุกคนนะคะยาดานะคะ เป็นคนหนึ่งค่ะที่ทำงานประจำแต่ไม่เคยรักตัวเองเลยค่ะ เพราะอะไรถึงไม่รักคะเพราะว่าเราทำงานเรารู้สึกว่าการทำงานมันทำให้เราสนุกบางทีทำแล้วทำอีกควงแล้วควงอีกมันเลยทำให้เรานะคะ ไม่เคยที่จะหันมารักตัวเองค่ะ คือรักงานมากกว่ารักตัวเองนั่นเองค่ะ ใครคะที่เป็นแบบนั้นบ้าง เนี่ยค่ะมันเลยทำให้หลายๆคนนะคะเขาเรียกหมดแรงหมดพลังค่ะ บางคนทำงานมาได้ แต่ก็ยังมีหนี้อยู่ดี บางคนทำงานได้เยอะมีมากเท่าไหร่ก็หมดอยู่ดี เพราะอะไรคะ เพราะเราไม่เคยบอกรักตัวเอง ใครเป็นเหมือนยาดาบ้างคะยาดานะคะทำงานแบบทำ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 แต่ไม่เคยรักตัวเองเลย ไม่เคยขอบคุณตัวเองเลย มันเลยทำให้เรา หมดทั้งเงินเป็นทั้งหนี้ หมดทั้งเงินและเป็นทั้งหนี้ค่ะ มันเลยทำให้แบบว่าชีวิตเรามันไม่มีความสุข มันจะอาจจะมีความสุขในการทำงาน แต่การใช้ชีวิตมันไม่มีความสุขเลย เพราะอะไรคะ เพราะเราทำแต่งาน เอาแต่งาน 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 ใครที่เป็นแบบนี้บ้าง ลองฟังคลิปนี้ดูนะคะ ยาดานะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ กดลิงก์ที่ใต้โปรไฟล์ติดตามกันได้นะคะ ยาดามีกลุ่มให้ทุกคนเข้านะคะ กดที่ใต้คลิปนี้ได้นะคะ